ไหนเล่าสิ
ไหนเล่าสิ
มารีญา
มารี โอ้สวัสดี
การเป็นคนสวยบางทีอ่ะมันไม่ได้โลกสวยอย่างที่คนเห็นนะ เชื่อหรือไม่พี่ยิปเนี่ยตั้งแต่เด็กขึ้นรถโดนวางยา
จริง
มอไซค์ขับผ่านโดนเปิดกระโปรง
แบบโหนี่เหรอแบบ Miss Universe Thailand มันไม่เห็นสวยเลย
เออ
อ้าวฉลาดนี่
ชอบถ้าคนแบบว่า expect น้อยจากเราเพราะเราก็มีแบบมีระยะเยอะที่จะ
อ๋อ
prove อ่ะ
จริงนะจริงจริง
เออแบบว่าอ๋อคิดว่าเราสวยอย่างเดียวแล้วเออก็รอดูก็ได้
อันน่ะคนสวยเป็นต้องเป็นคนแบบไหน
อืม อืมต้องเป็นแบบต้องเป็น attitude อะค่ะ
คุณไม่ต้องสวยที่สุดตามแบบที่เขาว่ากันแต่สิ่งที่เราเอ่อให้
อืม
value และ appreciate คือคุณต้องมี discipline ในการพยายามทำให้มันดี
จริง
อืมเป็น best version of yourself
อ่ะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ
ไหนเล่า
โอ้ยแสบตาค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ สู่บ้านของพี่เองค่ะสระว่ายน้ำอยู่ทางนั้นนะคะสามารถว่ายได้เลย
คือบ้านใหญ่มากเลยค่ะพี่
ใฝ่ฝันเฉยๆวันนี้นะคะอ้าวเดินไปไหนล่ะ
ไปป่า อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ วันนี้ขอบคุณ location กันเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ The Strand ทองหล่อนะคะ
Thank you
Thank you
โอเควันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง beauty privilege
คุยคำถามสวยๆ กับคนสวยๆแบบสวย
ถูก จะบอกว่าสวยที่สวยด้วย
ๆ อย่า
จริงตายแล้ว
ไม่ใช่
เราคิดกันวิเข้ามาแล้ว ยังเปิดไม่จบเลย
สวยทะลุแมส
อ่ะเข้าเรื่องเลย โลกของคนสวยอ่ะ มันสวยจริงไหม
มันไม่มีอะไรที่มันแบบเป็นบวกไปหมดหรอก ทุกเรื่องทุกข้อดีมันมีข้อเสียใน
อืม
แล้วเดี๋ยววันนี้เราลองมาดูว่าเขาคิดเหมือนเราปะ
ตัวมันเอง
อ่าจริงอ่ะโอเค
ไปเจอเขากันค่ะ
ไหนเล่าสิ
ไหนเล่าสิ
วันนี้
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนคลั
ชอบรายการนี้
เฮ้ย
บ
หลายๆคนก็คงรู้จักอยู่แล้วนะคะเขาเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะคะ มารีญา
มารี
โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยเรามีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
มงลง
เรามีแขกรับเชิญ วันนี้อะไหนๆเราก็ได้อยู่กับมารีญาใช่ปะก็เลยนั่งทำการบ้านกันสามคน
ใช่
ว่าแบบการเป็นคนสวยบางทีอ่ะมันไม่ได้โลกสวยอย่างที่คนเห็นนะ
อ่าก็จริง
เปิดตัวแรงว่าแต่ไม่ดราม่านะไม่ดราม่า
เออ อยากดราม่านะคะ
ไม่ หลายๆคนชอบมองคนสวยว่าเขาได้ privilege แหละเช่นแบบ
อ่าได้เปรียบ
สวยนะสิถึงได้ที่จอดสวยนะสิ
สวยอะสิถึงได้ตำแหน่งนี้
อ่ะแล้วมึงคิดว่าจริงไหม
ใช่
ปายจริง พอทุกครั้งที่มันหาที่จอดไม่ได้ มันเปิดกระจกปุ๊บ มันได้เลย
ได้เลยอืม
ไม่ใช่ตัวคนที่โดนมองอ่ะไม่ได้รู้สึกดีใจนะ
อืม
นึกออกใช่ป่ะ
เข้าใจ
แต่ถามว่าตัวเราอ่ะรู้สึกดีไหมบางครั้งความสวยมันเป็นอันตรายกว่าการที่มันคือสิ่งที่ปลอดภัยสำหรับเราด้วยซ้ำอ่ะ
อ่ะอันนี้พูดจริงสวยได้
จริงอันนี้จริงมาก
privilege จริงไหมเรามองว่าไม่จริงเพราะเราว่านิสัยพอมึงหน้าสวยปุ๊บมึงเปิดกระจกไปแล้วแบบมีที่จอดปะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เขาก็ไม่ให้
กูก็ได้ที่จอดตลอด แต่กูไม่ได้สวยที่สุด แต่กูเปิดกระจกไปแล้วแบบ
คุณน้าคะมีที่จอดให้หนูไหมอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าได้เพราะความฉอเลาะแหละ
แบบ
นะ เคยได้ privilege จากการที่เราเป็นคนหน้าตาดีปะ
มันมี benefit แน่นอน
อืม
แต่ว่าต้องบอกเลยว่าแบบมันไม่ได้รู้สึกว่าเราเข้ากรอบของความสวยของของที่คนไทยเรียกว่าสวยค่ะ
อืม
อ่ะฮะ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
จริงเหรอตอนเด็กๆอยู่เป็นแบบ
คือตอน
เป็นแบบ ไหน
hot girl ไหมอยู่กลุ่มป๊อปไหม
คือแบบ ไม่เลยไม่เป็นเป็นเนิร์ดเป็นแบบค่อนข้างแบบแปลกแบบ like weird girl อะ
จริงเหรอ
No
ใช่ค่ะ ชอบใส่ถุงเท้ากับกับ slippers แล้วก็
อ่า
อ่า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 
แบบคนก็จะคุยกันแบบแบบ
อ่า
เออเนาะกระโปรงยาวเพราะเราก็กลัวว่าขาเรายาวแล้วผอมอะค่ะพยายามพยายามปิดพยายามแบบปิดบัง
โอเค
ขี้อายแหละ
ตัวของเราขี้อายแล้วก็แทนที่จะแบบยืนตรงๆเราก็จะพยายามเข้า เพราะว่า
อ่าเพราะว่ากลัวสูงไป
เพราะเราตัวใหญ่
ใช่กลัวสูง
อ๋อเพราะเราสูง
สูงกว่าคนอื่น
ใช่ค่ะ มันก็เกี่ยวกับบุคลิกแหละ ถ้าตอนนั้นนะ ถ้าเราแบบว่าภูมิใจในตัวเรานู่นนี่นั่นเราอาจจะแบบอาจ
เออ
เราอาจจะเออ
จะมองดูแล้วอาจจะสวยก็ได้นะ
เออ
แต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นไง เราก็เลยแบบยิ่งทำตัวแบบ
อ่ะ ยิ่ง
เรายิ่งตัวเล็ก
หดตัว
หดตัวใช่
ลง
เออ
มันเกี่ยวกับสิ่งที่เราแบบ
มันอยู่ที่เรา present
express ออกไปด้วย ใช่อืม
เคยเหมือนโดนทำร้ายจากความสวยของเราปะอย่างยิปเนี่ยโดนแน่นอนมึงโดนอะไรมั่งคนสวยไม่ได้โลกสวยอย่างที่คิดนะ
แวบแรกเลยคือความอันตรายก่อนกับอันที่สองคือคนที่จะเข้ามายิ่งเป็นในแง่ของ
ใช่
relationship มักมี agenda
อ่า
เก็ตปะทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เราจะต้อง question คนที่เข้ามาตลอดเวลาเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่เพียว
เขาไม่ได้จริงใจ
คือเราจะมีความแบบ second second thought ตลอดว่าแบบเข้ามาจีบเนี่ยชอบกูจริงปะวะคือชอบนิสัยเราหรือว่าชอบที่เปลือกก่อน
อืม เชื่อหรือไม่พี่ยิปเนี่ยตั้งแต่เด็กขึ้นรถโดนวางยา
จริง
มอไซค์ขับผ่านโดนเปิดกระโปรง
โดนจับ
โดนจับ
จดจับล้วง
ล้วงข้างถนนอะไรอย่างเงี้ย
งงปะ ถามว่าเป็นปมเลยก็ได้นะเพราะว่าเวลาผู้ชายมาจีบจะแบบไม่อยากฟันเราอย่างเดียวปะวะแบบ
ระแวง เออ
เออใช่
กลัวไปเลยเคยโดนอะไรแบบจากนี้ไหม
ไม่ได้แบบไม่ได้รุนแรงเหมือนพี่กิฟอะเพราะว่าคิดว่าเรื่อง safety อะแล้วก็เรื่องที่เราต้องแบบว่ามา question ว่าคนจริงใจกับเราหรือเปล่าตลอดเวลาเป็นอะไรที่แบบมันน่าเครียดแล้วมันแบบ
อืม
มันจะมีความสุขยากมากอะแบบนั้น
ใช้ชีวิตยากเหมือนกัน
ใช่ใช่
ยาก
คือมันก็มี moment นั้นบ้างค่ะ คือมัน sense ได้อะมันจะ
อ่าอ่า
sense ความจริงใจของเขาได้ การงานอะไรแบบเนี้ยเดินแบบถ่ายแบบอะค่ะ
อืมอืมอืม
คิดว่า beauty privilege มันก็มีแน่นอนอะการ
อืม
อืม
ที่เขาคัดเลือกเราเพราะว่าเราฟิตในกรอบอะไรสักอย่างดังนั้นเป็น benefit ที่ดี
อืม
แล้วเราเคยโดนหมั่นไส้จากการที่แบบเราถูกเลือกปะ
ก็ต้องมีแหละ แต่ว่าจริงๆมันเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบสนใจอะไรแบบเนี้ย
เอ้ยอันนี้คือข้อดีนะ
เราแค่แคร์คนที่เรารัก คนที่แบบ important กับเราอะ
อ่ะ
คนอื่นก็คิดยังไงก็
เฉยเฉย
อันนี้ก็จะอยู่ง่ายขึ้น
ใช่
อืม
จริง
ใช่ค่ะ
อ่ะคำถามต่อไปค่ะเคยรู้สึกว่าโดน degrade ความสามารถเพราะว่าเราเป็นคนหน้าตาดีไหมเหมือนแบบอ่ะสมมติอย่างพี่เนี่ยเข้าไปมหาลัยปุ๊บอาจารย์หมายหัวเลย
อืม อืม
สวยปุ๊บเป็นดาราปุ๊บมึงโง่ชัวร์อย่างนี้เลยนะ
แต่โง่ จริง
อาจารย์
เราโดน
ขอโทษอาจารย์จุฬาคือ
เราเราเคยโดนถึงขั้นว่าให้ตอบคำถามแล้วตอนเรียนปริญญาโท เราก็ยกมือตอบ
เออ
อาจารย์เหมือนหลุดปากพูดขึ้นมาว่าอ้าว ฉลาดนี่ กูเรียนปริญญาโทไม่ได้ทุนจ่ายเงินเองสอบ
เออ
อืม
เข้าไป กูต้องมีสมองระดับนึงแหละ
แหม
สำหรับมารีญาแบบเรารู้สึกว่าเราจริงๆชอบถ้าคนแบบว่า expect น้อยจากเราเพราะเราก็มีแบบมีแบบมี
อ่
อ๋อ
เยอะที่จะ prove อะ
จริงนะจริง
า
เออแบบว่าอ๋อคิดว่าเราสวยอย่างเดียวแล้วเออก็รอดูก็ได้
จริง
อันน่ะ
อืมเขาจะไม่รู้ว่าเรามีกลยุทธ์อะไรบ้าง
เออ เออแต่ว่าจริงอยู่ที่ความคิด positive หรือ negative นิดนึงเนาะให้เราคิดว่าเราโง่ไปแหละดีแล้วแล้วมันก็จะได้เราจะได้เซอร์ไพรส์เขา
เออคิดไปเลย ใช่ถูกต้อง under deliver and นั่นใช่ถูกแบบ under promise and over deliver
อ่าเออจริง
อ่า expect เท่านี้เราให้เท่านี้เออ
ดีกว่าดี
เออ
ใช่ค่ะ
กว่าให้เขา expect เยอะแล้วแบบเรา deliver ไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แน่นอนสวยหน้าตาดีมี title เวลาเราทำอะไรล้มๆอ่ะคิดว่าเราเจ็บหนักกว่าคนอื่นไหม
อืม
อย่างดาราเนี่ยมันคือมี title ว่าดาราทำอะไรผิดนิดเดียว
อืม
คนด่าเหมือนกูฆ่าพ่อแม่ใครตาย
อืม
อันเนี้ยจริงไม่น่าจะเกี่ยวกับหน้าตาแต่เกี่ยวกับเอ่อ position มากกว่า
title
อืม
อ่า position
เออ
ตอนมาได้ title ว่าเราเป็น Miss Universe Thailand เนอะปี สองพันสิบเจ็ดเขาเลยบอกว่าแบบผู้หญิงสวยที่สุดในประเทศไทย
อ่ะฮะ
อืม
คือ คำนั้นมันยากแบบ ถ้าเราจะ uphold สิ่งนั้นอะมันยากมากว่าผู้หญิงสวยเยอะมาก แค่เห็น moment มารีญาแค่แบบอาจจะออกจากบ้านไม่ได้แต่งตัวแต่งหน้าก็แบบโหนี่เหรอแบบ Miss Universe Thailand แบบไม่เห็นสวยเลย
เออ
เออนี่มันมีความกดดันจริงนะเออเออรู้สึกยังไงกับคำนี้หรอ
อะไรแบบเนี้ยเราก็แบบ โอ้ ยาก มันมีมุมที่แบบรู้สึกแบบโอ้โหแบบว้าวแบบ like oh my gosh อะ
ในวันที่เราสวยเราอยากจะให้คนพูดแหละ
ใช่ใช่ถ้าเรารู้สึกถ้าเรารู้สึกว่าเราสวยเรารู้สึกแบบใช่แล้วแบบอื้อหือ
เออ
แล้วแบบแต่อีกด้านหนึงมันก็แบบอ๋อต้อง expect เยอะมากจากเราอะแบบเราไม่สามารถ
เออเออเออ
hold แบบนั้นตลอดอะ
ทำให้เราต้องวางตัว
เออ
อืม
เป็นมารีญาภูลเลิศลาภในสายตาประชาชนตลอดเวลาว่างั้นเถอะซึ่งบางครั้งอย่าลืมว่าคนทุกคนน่ะมันมี
ใช่ค่ะ
moment ของการเป็นมารีญาที่อยู่ที่บ้าน
ใช่
ฉันอยากจะใส่ชุดนอน อยากเวลา
ปกติเป็นอย่างนี้ค่ะ คนก็เลยชอบช็อกว่าแบบนี้เหรอมารีญาแบบใส่ใช้กระเป๋าแบบนี้เหรอเดินแบบนี้เหรอเราก็จะแบบ
เราเคยได้ยินแบบตรงๆปะ
โอ้ต่อหน้าต่อตาเลยอะค่ะ
รอเขา
โหแบบนึกว่าจะแบบถือกระเป๋าแบรนด์เนมแต่แบบอันนี้ก็แบบเสื้อก็ขาดคือแบบบอกบอกต่อหน้าต่อตาเลย เราชอบใช้ของซ้ำอะเราชอบเป็นอย่างนี้นี่เป็นเราอะเราก็เลยไม่รู้สึกแบบ
เออ
ไม่ได้รู้สึกว่าเขาว่าเราแค่แบบ
อ่ะแล้วมารีญาจริงๆเป็นคนยังไงหรอ
เออ
เรามีหลายมิติค่ะแต่ส่วนใหญ่ค่อนข้างแบบชอบลุย ส่วนใหญ่จะเห็นแบบใส่กางเกงค่ะ เพราะว่าเราสามารถลุยขึ้นมอเตอร์ไซค์วิ่งนู่นวิ่งนี่ได้
เออ เราว่าหลังๆเนี่ยพวกเราทุกคนแบบเห็นมารีญาใน feel แบบความเป็นตัวเองมากขึ้นแหละเพราะว่าตอนที่เขาต้องอยู่ในตำแหน่งอ่ะมันต้องแบบ
อ่าใช่
มันมี
มาก
เออมันมี
ใช่แล้วเหมือนเราเริ่มแบบหาตัวเองด้วยค่ะ
แต่ตอน
ตอนนั้นนะคะตอนอายุยี่สิบห้าเนี่ยมันเหมือนเราอยู่ในช่องที่แบบเราคือใครอ่ะ เราอยู่บนโลกใบนี้เพื่ออะไรอ่ะ
อ่าจริงจริง
มันยังแบบยังไม่แน่ใจกับตัวเรา
อ่ะแล้วตอนเนี้ยเราคือใครถ้าเขาตอบ
ทุกคนจะมีเฟสนี้
ตอนนี้แบบ คิดว่าเราก็ยังค้นหาตัวเองอยู่นะคะ แต่ว่าเหมือนยิ่งแบบมั่นใจขึ้นว่านี่เป็นเรา โอเคเราสูง โอเคเราผอมนี่คือเรา คือคนก็จะคิดว่าแบบโอ๊ยแบบผอมแบบโชคดีจังเลย
อืม
แต่สิ่งที่คนชอบพูดแบบผอมเกินไป
อ่ะ
สูงเกินไปไอ้เกินไปนี่แปลว่าอะไรอ่ะ
อ่ะฮะ
พี่ถามหน่อย
ทำไมอ่ะ
อืม
ตอนแรกจากน้องที่น้องบอกว่าน้องเป็น weird girl อะตัวเล็กแบบที่ไม่กล้าอยู่ดีๆวันหนึ่งมาแบบ
อืม อืม
กล้าได้ยังไง
มันใช้เวลาเหมือนเราต้อง prove กับตัวเองก่อน
อืม
เราผ่านตรงนี้ได้นะ ตอนเรียนเนาะโอเคเรา
อืม
graduate ได้นะ เราเข้ามหาลัยได้ เราได้งานแล้วโอเคเรา prove ตัวเองในในในจุดนั้น
ในแต่ละ step อืม
เรากลับมาเมืองไทยเราประกวดเฮ้ยเราก็ได้ตำแหน่งนี้ เราก็โดนโดนแบบถูกยอมรับในระดับหนึ่ง
อืม
กับรูปร่างกับหน้าตาของเราด้วย ก็เหมือนมันมันจะค่อยๆขยับไปขยับไปอะค่ะ
แล้วพอเรายิ่งได้ยิ่งได้อะมียิ่งสูงยิ่งหนาวบ้างมะ
อืม ใช่ยิ่งสูงยิ่งหนาว แต่ว่าเราก็ต้องมีเสื้อกันหนาวเยอะๆ
ทำยังไงดีให้กันหนาวได้
เตรียมพร้อมถ้าออกไปข้างนอกใช่ไหมคะมันไม่มีสิ่งที่แปลว่าอากาศไม่ดี มันมีแค่เราไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าพร้อม
โอ
อื้ ม
ดีมากเลยอ่ะเนี้ย
ในวันที่เราไม่ได้เตรียมเสื้อหนาว
เออ ก็หนาวไป
มีเรื่อง มีมีเรื่องไหนมาแชร์ไหมที่เราจำได้เลยว่าเอ้ย กูสะเทือนใจว่ะ
แต่ก่อนคนจะชอบแบบล้อเรื่องความสูงแล้วแบบโอ๊ยข้างบนนี่อากาศเป็นยังไงบ้างเราก็จะแบบ
อืมอืมอืม
เสียใจหรอตอนแรกเราก็เราก็เคยเป็นคนหนึ่งในคนที่ชอบแซวเพื่อนสูง
มันจะดีจังเลย เรา
จริงปะ
ก็นิดนึงก็เด็กๆอะมึง
มึง
เออมัน
มันแซวทุกคน อุ้ยกูโดนเยอะเป็นดาราเขาไม่อ้วนกันหรอก กูก็เลยผอมมากที่สุดในชีวิตตอนนั้นไง
พี่ตอนนั้นโดนอ๋อนี่เป็นดาราหรอแบบที่เป็นดาราได้ก็เพราะว่าแค่ขาวอ่ะไม่เห็นสวยเลย
เนี่ย
ตอนนี้ไม่มีใครพูดได้แล้วนะ
อืม
ไม่ค่อยขาวแล้ว
เนโดนเรื่องฟันเหยินแต่ตอนนั้นก็รู้สึกไม่จิตตกเลยเพราะไม่รู้ว่าพอไม่รู้ว่าสวยคืออะไรเพราะว่าพ่อเดินมาบอกว่าหนูไม่ต้องเสียใจหรอกนะเพราะว่าเนี่ยรู้ไหมฟันเหยินอย่างหนูเนี่ยเป็นนางเอกได้นะลูกบอกยังไงอะคะนางเอกแก้วหน้าม้าไง
อื มโอ้ย อืมอืมอืม
อยู่อย่างเงี้ย แล้วกูก็เลยแบบเหมือนได้รับความแบบ
ชอบพ่ออะ
มั่นใจนี้มาจากไหนไม่รู้
ก็เลยมั่นใจตลอดมา
เรา
แต่ดีมากอ่ะเพราะมันอยู่ข้างในเราจริง
มองว่าสำคัญนะเว้ยมันเหมือนแบบอยู่ที่การปลูกฝังนิดนึงมันมันตั้งแต่เด็ก
ๆมาก
ด้วย
อืม
แล้วก็ attitude ที่พวกเราค่อนข้างอยู่ตัวกันทนจนทุกวันนี้เพราะว่าเราไปลองผิดลองถูกมาแล้วเหมือนน้องอ่ะน้องเริ่มตกตะกอนมาแล้วประมาณหนึ่งว่าเฮ้ยฉันเป็นประมาณนี้ว่ะอ่ะโอเคฉันจับทางฉันได้ละ
อืมอืมอืม
อืม
อืมอืม
แล้วเราเริ่ม confident ใน
อืม
ในก้อน character ของเรา
และอย่างนี้ beauty standard ของทุกคนเป็นยังไงคะ
คนสวยเป็นต้องเป็นคนแบบไหน
อืม อืมต้องเป็นแบบต้องเป็น attitude อะค่ะอันดับแรกเลย
อ่ะ
Attitude
คือชอบคนที่แบบมั่นใจในตัวเองแต่ว่าไม่ได้แบบมั่นใจเกินไปที่แบบทำให้ทุกคนรู้สึกไม่ดีอะคือมั่นใจแล้วก็เหมือนสร้างความมั่นใจให้กับคนอื่นอะคนนั้นอะมารู้สึกว่าสวย
อ่าฮะ
กูว่าหรอสาวๆไหนเล่าสีอ่ะผู้หญิงสวยคือผู้หญิงที่ใส่ใจดูแลตัวเอง
จริงเพราะว่าเราพยายามจะ
อ่าใช่
พูดทุกคลิป
อินพุตเรื่องนี้ตลอดจริง
ว่าคุณไม่ต้องสวยที่สุดตามแบบที่เขาว่ากันแต่สิ่งที่เรา
อืม
เอ่อให้ value และ appreciate คือคุณต้องมี discipline ในการพยายามทำให้มันดี
จริง
อืมเป็น best version of yourself
เพราะพวกเรารู้มาแล้วว่าไม่ว่ามึงจะเกิดมาบางทีแบบมึงสวยให้ตายอะบางคนแบบกูเป็นคนส้นเท้าแห้งมากก็มันจะแห้งอย่าง
อืม
เออใช่
นั้นนะคือมันจะมีบางจุดเล็กๆน้อยๆเหมือนอีปายอย่างเงี้ยมันเป๊ะทุกส่วนแต่ใครจะรู้ว่าซอก
เออ
เป็นรอยเต็มไปหมด
แขนคันแค่ไหนอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันมีเธอมาในรายการฉันแอบไปเห็นว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์
มันต้องมี ค่ะ
Eucerin ดูแลตัวเองด้วย Eucerin มา
ดีมาก
จริง
กูใช้อยู่แล้วรุ่นเนี้ย
ค่ะอันนี้
ๆเพราะเนรักผิวเธอมาก
ค่ะ
กูใช้อยู่แล้วเพราะว่ากูหาหมอเลยแล้วหมอแนะนำเลยว่า
อันนี้กูเชื่อ
อันนี้กูเชื่อ
จริงๆ Eucerin จะเอาไปเป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้นะคะเขาสามารถแพ้มาแล้วก็หายแพ้มาได้แล้วเพราะ
เพราะเขาเป็นผิว
เป็นผู้ใช้จริง
Eucerin
sensitive มาก
จริงๆนะคะ ใช่อันนี้ดีสำหรับคนผิว sensitive แล้วก็เด็กใช้ได้ด้วย
เออ เออ
แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่กูเป็นผื่นตรงเนี้ยมึงจำได้ปะหมอแนะนำเลยว่า skin barrier เสียนะห้ามอาบน้ำร้อนเด็ดขาดแล้วก็ต้องใช้ครีมแบบคือ Eucerin ระดับนี้เลยเพื่อที่จะปรับความชุ่มชื้นของผิว
อืม
คือตอนเด็กๆอ่ะก็จะผิวแพ้แต่หน้าใช่ปะแต่หลังๆเนี้ยมันแพ้แบบตัวคือแพ้ง่ายมากแล้วยิ่งพวกเราเจอมลภาวะแบบเนี้ยคือบางทีออกไปอ่ะจะคันละ
เหมือนกันเลย ค่ะ
มันจะแบบขึ้นผื่นอะไรง่ายก็เลยลองมาใช้อันเนี้ยแล้ว
อืม
Eucerin ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่แพทย์แนะนำเลย Hydro Serum คือเนะหาเนื้อที่เป็นแบบเนี้ยมานานมาก
yes อืม
คือปกติอ่ะเนะไม่ชอบอะไรที่มันเหนียวเนอะหนะ
เออ อันนี้ซึม
ค่ะ
แล้วพอ
เร็ว
พอเนื้อเซรั่มอ่ะมันซึมเร็วแบบเร็วเลยแล้วแน่นอนรู้กันทุกคนอยู่แล้วใช่ป่ะว่าจริงๆถ้าเราอยากให้ผิวดีขึ้นอ่ะหรือไม่แพ้เท่าไหร่ไม่แห้งอ่ะคือจริงๆมึงต้องเลิกอาบน้ำอุ่น
ใช่ อืม
เลิกนอนห้องแอร์
เลิกอยู่ในห้องแอร์แล้วมันเป็นสิ่งที่ถามจริงมึงเลิกได้หรอ
มันเลิกไม่ได
ไม่ได้
้
เพราะฉะนั้นเนรักมากในแบบเหมือนคล้ายๆ method ของเขาเลยที่ว่าถ้าเราเลิกไม่ได้เราก็มาสร้างกันเถอะคือมันจะออกเป็นสีขาวใช่ปะแต่มันไม่ใช่เนื้อครีมอ่ะมันเป็นเซรั่มเห็นปะดูความ
ที่ทาไปละ
see-through ของเขาดิ
ตัวแตกเป็นน้ำอะค่ะ
ใช่
มันจะกลายเป็นน้ำแล้วมันซึมเร็วมากอืม
ปกติอ่ะมันจะหนาแล้วก็ตึกแบบตึกใช่ปะ
ใช่ใช่
แต่อันเนี้ย ดูดิ
เพราะว่าปกติเซรั่มจะมีแบบสำหรับหน้าอย่างเดียวเนาะ
สบาย ค่ะ
ใช่ใช่
แต่อันนี้เป็นเซรั่มสำหรับ body เลย
มันจะเขียนว่า พี เอช ไฟว์ มันคือ พี เอช ตามธรรมชาติที่ดีที่สุด
ที่มัน balance ที่สุดแล้ว
ถูกต้อง
สำหรับเซลล์ผิวของเราอันนี้มันก็จะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยสมดุลทำงานได้แบบปกติ
ใช่
มันจะผลัดออกไปแล้วก็สร้างเซลล์ผิวใหม่ แล้วก็เซลล์ผิวนี้ก็จะชุ่มชื้นเพราะว่าไอตัว
อ๋อ
Pro พี เอชไฟว์นี่แหละ
มันก็คือแข็งแรงมาตั้งแต่ตัวแรก
ที่เขาแบบดีมากชุ่มชื้นมากอ่ะเพราะเขามีวิตามินดีผสมเข้าไป
ใช่ค่ะ
อีเซลล์ที่เกิดใหม่อ่ะ เกิดมาแข็งแรงเลยชุ่มชื้น
แข็งแรงค่ะ
กูเริ่มประโคมแล้วนะตั้งแต่ก่อนจะสัมภาษณ์กับน้องอ่ะ
เลย อุปโคมทั้งตัวเลยก่อนน้องเขาขึ้นลิฟต์มาเพราะตอนเนี้ย
กูขึ้นไปใส่หน้านะรู้ยัง
อิ่มน้ำมากพูดเลย
คนนี้ชุ่มชื้นมากเลยค่ะ
ไม่อะแล้วปกติอยู่ใช้ตอนเช้าตอนเย็นหรือตอนไหนบ้าง
ปกติคือก่อนนอนก็จะเป็นแบบเป็น
เออ
routine ของเรา บางทีถ้าตอนเช้าถ้าเราใส่แบบแขนสั้นขาสั้นก็อาจจะเติมนิดนึงค่ะ
อยู่เป็นคนบีบแบบบีบเอาบีบเอาหรือแบบบีบแบบไหน
ไม่ไม่เราเป็นคนที่ค่อนข้างประหยัดค่ะ
โอ้จริงเหรอ
ใช้เท่าที่แบบต้องการใช้จริง
เนะฟังไว้
ตรงข้ามกับกูมาก
ๆเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
ที่เช้าเย็นก่อนนอน
เชื่อป่าวว่ายิปสามารถใช้อันเนี้ยหมดได้ภายในแบบสองอาทิตย์อะ
ค่ะ อันนี้คือเก่งมาก
พี่เป็นคน พี่เป็นคนแบบ
สาบาน
อะนี่
จริงๆ
โปะอะ
คือกลิ่นเขาหอมอ่อนๆหลายๆคนถ้าเกิดว่าชอบแบบพวกอย่างบางครั้งฉีดน้ำหอมอะ
อือฮึ อืม
เราเป็นคนหนึ่งที่เราคนชอบกลิ่นน้ำหอมคือ
ไม่ชอบให้กลิ่นครีมมาตีฮะ
อืมอืมอืม
ชอบให้กลิ่นครีมมาตี
ใช่
อืมอืมอืม
อันนี้คือกลิ่นแบบบางๆดี
เบา
แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นแบบลูกรักของพวกเราทุกคนนะคะ เพราะว่าแน่นอนมันเป็นสูตรสำหรับ sensitive skin นะคะ เพราะว่าพวกเรามันแบบ
สำหรับ sensitive
sensitive
เด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีนะคะหรือจะให้ผู้ชายใช้ได้นะ
ใช่ค่ะ
พี่สิงห์เขาออกแดดบ่อยเขาใช้มั้งหรือเปล่า
ออกแดดบ่อยมาก็ช่วยเขาใช้
หรือพี่เนฝากของพี่เนไปให้พี่สิงห์ก็ได้
ใจเย็นก่อน
มีแล้วค่ะมีแล้วจริงๆมีแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อมีแล้ว
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นนะคะฝาก Eucerin ไว้ด้วยนะคะ พี เอช ไฟว์ นะคะ Hydro Serum นะคะซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็เก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนาน สิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมงจ้า
คือใช้แค่เช้าแล้วก็ใช้เย็น
เวลาเจอเรื่องหนักๆก้าวผ่านยังไง
ช่วงหนักๆเป็นช่วงตอนอยู่ middle school ค่ะ เพราะว่าเราเป็นแบบเด็กที่ weird เนาะ
อือฮึ
แล้วก็ก็เคยได้ยินคนอื่นแบบพูดเกี่ยวกับเราอะตอนเราผ่านแล้วมันแบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันเจ็บมากอะ
เออ
ตอนนั้นเราก็แค่แบบว่าหันมาอ่านหนังสือเยอะๆแบบเก่งแบบขอให้เก่งที่สุดในห้องเรียน
อ๋
แล้วเมื่อเรา
ว้าว
อ
สามารถชนะคนอื่นกับแล้วก็ตัวเองในสิ่งนั้นได้อะเราก็ไม่แคร์ถึงสิ่งอื่นแล้วอะมันเหมือนการที่เราโฟกัสอะแค่ปรับโฟกัสของเรา
อ่า ปรับโฟกัสของเรา
อ่าอ่า
ใช่รู้ว่าโอเคเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เราไม่สามารถทำทุกอย่างบนโลกใบนี้ เราไม่สามารถเป็นคนที่สวยที่สุด ไม่สามารถเป็นคนที่ฉลาดที่สุดนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราสามารถหยิบนู่นนี่นั่นมา
เออ
แปลว่า
ประกอบเป็นตัวเราได้
ยอมรับในจุดด้อยและพยายามดึงจุดดี
อือฮึ
อืม
ของตัวเราขึ้นมา
และพอในโลกปัจจุบันอะโลกโซเชียลมีเดีย เวลาเรา fail อย่างเงี้ยเราก้าวผ่านยังไง
อืมจริงๆเพิ่งโดนไปแบบไม่นานนี้เองอะค่ะ แล้วแบบไม่เข้าใจว่าคนแบบสามารถรุนแรงได้ขนาดนั้นได้ยังไง ขนาดเมย์เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
อืม
strong ใน value ของตัวเอง เรารู้
อ่ะ
อืม
ว่าเราคิดอะไรเราคิดยังไง เราคิดทำไม แล้วเรามี support system ที่ดี แต่เขาก็ยังสามารถเขียนแล้วเรายังสามารถเจ็บได้อะก็เลย
อืม
อืม
โอ้
นึกถึงคนอื่นที่แบบไม่ได้แบบมั่นใจในตัวเอง
ที่เขาไม่ได้ strong เท่าเรา
ไม่มี support system อะเขาจะรู้สึกขนาดไหน
อืม
เออ จริงเนาะ
เราก็เลยแบบพยายามคิดดูว่าแบบโอเคเราจะทำยังไงต่อให้เราอะรู้สึกดีขึ้นหนึ่งเวลามันก็ช่วย
อืม
อ่ะ
คือมันต้องใช้เวลานิดนึง
เราอ่านไหมเราอ่านหมดไหม
อ่านบ้างค่ะ เราอ่านแค่ inbox สองอันเลยนะคะ ใน others inbox ของเราอะแล้วที่เขาเขียนว่าแบบ you แบบว่า you are insignificant you ไม่ you อยากจะได้แบบหิวแสงว่าอะไรแบบคือเขียนแล้วก็ด่าพ่อแม่ของเราแบบ คือแค่สอง inbox อะแล้วเราก็ไม่ไหวแล้วอะ
เออ
เราก็ไม่อ่านละ
ก็เลยไม่อ่านแล้ว
ร้องไหม
เอ่อตอนแรกก็ร้องนิดนึงอะ
เออ
แต่หลังจากนั้นมันแค่มันแค่เจ็บข้างในแล้วรู้สึกในเซลล์เซลล์ของเราอะมันแบบมันมันเครียดอะ
แล้วไงต่อเรา let it go มันยังไง
เราเลยได้ go โดยแบบว่าเราแค่คิดว่าโอเคเราจะออกมาเอ่ม เหมือน ex- express ตัวเองยังไง เราก็ทำคลิปอันหนึ่งที่เราแค่แบบว่า explain ตัวเอง ไม่ได้แก้ตัวนะคะ แค่บอกว่าเราทำทำไม แล้วก็เราอยากจะปรับตรงไหนของเรา แล้วเรารู้สึกว่าเราทำได้แค่นั้นอะเราเอาออกไปบนโลกใบนี้ละ
อืม แล้วเราได้ขอโทษในมุมเขาไหมที่พวกเขามาแชร์เอ่ยว่าแบบ
นู่นนี่นั่นอ่ะ
I อาจจะผิดเพราะโอเค
อืม
fine you มี agree ไหม
อืมใช่ ใช่ค่ะ agree เราก็แบบทุกคนมีมุมมองของเขาแหละบางทีเราเคยคอมเมนต์กับคนอื่นกับเพื่อนของเรานะ
อืม
แล้วเราก็เลยคิดถึง moment moment พวกนั้นด้วยแบบเฮ้ยเราก็เคยเป็นคนคนนั้นเหมือนกัน
อ่
ที่แบบมองคน
อืม
า
นั้นแล้วแบบเฮ้ยทำไมคนนี้เป็นอย่างนี้นู่นนี่นั่นแต่เราก็ไม่ได้
อ่าอ่าเราก็แอบจ้านิดนึง
ใช่ judge
อืม
เราก็ต้องคิดว่าโอเคเขามีสิทธิ์ที่จะ judge อะ
อืม
สิ่งที่เราสามารถทำได้คือ เราก็สามารถแค่เป็นตัวของตัวเองยอมรับในสิ่งที่เขาคิด
อืม
แล้วก็ทำต่อในสิ่งของเรา
อืม
ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำถูกต้องแล้วอะเราก็ทำต่อไป
อืม
แล้วเมื่อเวลาผ่านไปนิดนึง
อืม
เราก็จะรู้สึกดีขึ้น ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันถูก
อ่า อ่า
อ่าจริง
อืม
จริง กูอยากรู้เลยคำด่าไหน ที่เวลาพวกมึงโดนในวงการบันเทิงอ่ะ เอาจริงๆกระแทกใจพวกมึงสุดอย่ายาว
อืม
ส่วนใหญ่ของมึงคำไหน
โง่
อ่ะนี้ป่ะ
อืมกูไม่ชอบคำว่าตอแหลเพราะกูเป็นคนตรงสัส
อ่าเนี่ย
อืม โอ้ยอันนี้พี่ก่อน
กูก็โยนให้คนอื่นเขาดีๆเนาะ fake มั้ง
ๆอ่าอ่าอ่า
อ่า fake เออ เพราะว่าเราไม่ใช่แบบ feel fake อะแต่เหมือนคน
ใกล้กันนะ
fake นะ เพราะว่าเพื่อนเยอะมาก กับอีกอันนึงที่คนก็ชอบงง เอาจริงๆแม่งเพื่อนดาราเยอะแหละอะไรเงี้ยแม่งได้ดี เพราะว่าแบบแบบ
ของเราคงเป็นคำว่าโง่เพราะว่าเราพยายามจะพิสูจตัวเองด้วยการแบบเรียนให้สูงเกรดให้ดีแต่ยังถูกด่าว่าแบบโง่แล้วเรารู้สึกว่าจริงๆกู insight กูแบบฉลาดนะนึกออกปะ
เออ เดี๋ยวนะคำใหม่ดีนะหิวแสงเนี่ยพี่ว่าคำนี้
หิวแสง
เออ
แรง
แรงนะ
คำนี้แรงหิวแสง
หิวแสงแล้วก็
หรือยูเอาคำนั้นไป
แล้วแบบแบบรู้สึกว่ามันใช่มันผิดกับตัวเราอะสิ่งที่ได้ยินเหมือนกับแบบสิ่งที่เขาพูดมันคือแบบคนละอย่างกับตัวเราอะ
get get
เออเออ
คือเราก็พยายามแบบเราออกไปข้างนอกเราไม่อยากให้ใครเห็นเราเราแบบเป็นคนที่แบบพยายามแบบเนี้ยแล้วแบบมาเขียนแบบเนี้ย
get อ่ะงั้นพี่แดงขอมอบคำว่าหิวแสงให้มารีญา เพราะว่าคำที่ไม่ชอบที่สุดน้องคิดไม่ออก
อีเลว
อ่ะมาอยู่กับ Eucerin ทั้งทีเขาทางซ่อมเขาทางสร้าง ถ้าเกิดพวกเธอสามารถซ่อมบางสิ่งบางอย่างในชีวิตได้ขอแบบสั้นๆอยู่จะซ่อมอะไร
ค่ะ
ต้องให้คนนี้ตอบก่อนเพราะเขาเป็น guest
คือเราคิดว่าเราจะไม่ได้กลับไปซ่อมอะไรที่เคยแบบเกิดขึ้นแล้ว เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมันเป็นบทเรียนของเราจริง
พี่กำลังจะตอบแบบนั้นเลยพี่
กำลังจะตอบแบบนั้นจริง
เออ
ๆมันเป็นเรื่องจริง
Yeah
ใช่
อืม
กูก็ไม่ได้อยากซ่อม
เออ
เราก็ไม่เคยอยากซ่อมอะไร
พอชอบในความพลาดนั้นเพราะมันเรา
ใช่ I love making mistake
มันทำให้เราเจอกับอะไรใหม่ๆอ่ะคนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
และถ้าอยากสร้างดีกว่าถ้าเราไม่อยากซ่อมเราอยากสร้าง
มึงต้องหยุดละ
อยากสร้างอะไรคะหลังจากนี้
คือตอนนี้เรารู้ว่าแบบถ้าเรามองไปข้างนอกเราก็เห็นความมี พี เอ็ม สองจุดห้า แล้ว
ค่ะ
อากาศของเรามันมันค่อนข้างแบบปนเปื้อนกับมลพิษมลภาวะต่างๆเราอยากจะสร้างโอกาสให้กับน้องๆรุ่นใหม่อะค่ะ
ไม่ดี
ให้เขามีอากาศให้เขามีสิ่งแวดล้อมที่ดีที่รับเขา
อืม
อือฮึ
ได้ เราก็เลยแบบค่อนข้างตระหนักเรื่องสิ่งแวดล้อมมาก แล้วก็อยากจะผลักดัน เอส โอ เอส Earth ของมารีญาค่ะ ให้แบบสามารถช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมของเรา
อืม
โอ
ได้
โอ้้
สวยมากจริง
อันนี้ก็ดีไม่สำหรับไอนะแบบนอกจากเราจะสร้างผิว เพื่อตัวเราเองในการรับมลภาวะแบบนี้
อืม
ที่เห็นมาตลอดว่าสิ่งที่มารีญาทำแม่งแบบดีมากๆจริงๆหลังจากนี้พวกเราสามคนอยากจะ support ในการสร้างสิ่งสิ่งนั้นกับ
อ๋อ
you นะคะ มีอะไรอยากให้ช่วยแชร์ช่วยอะไร
ขอบคุณมากเลย
เออมี
แน่เลย
บอกได้ตลอด
แบบ you สามารถแบบบอกช่องทางหรือโปรเจกต์
เออ
or whatever ได้เลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะช่องทางการช่วยการสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้มีอะไรบ้างคะ
เอส โอ เอส Earth นะคะ Facebook แล้วก็ Instagram เราก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆ
อ่า
แล้วก็มีหลายอย่างที่ทุกคนก็สามารถร่วมได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าลงรายชื่อเพื่อที่จะผลักดันพรบอากาศสะอาด หรือว่ามาร่วมทำกิจกรรม
อืม
volunteer ต่างๆ ก็สามารถดูทางเพจเอส
อยากไป volunteer ไหนลองสิไป volunteer กันปะ
โอ เอส Earth ได้เลย ได้เลย
จ้า
ไป
Yes ดีเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีอีกไม่นานนี้
มีปล่อยเต่าไหม
จัดให้
โอเค โอเค วันนี้ไปแล้ว วันนี้ยาวมากเลย
วันนี้ต้องขอขอบคุณ
มาเดี๋ยวกูขอบคุณให้
โอเค
มึงแดกน้ำเถอะ วันนี้ขอบคุณมารีญามากๆนะคะ มาตอบคำถามสวยๆ กับพวกเรานะคะ Thank you so much.
Thank you guys
We love having you here.
Oh, you guys are so sweet.
เราดีใจไงที่แบบเขามารายการเราแล้วก็คือแบบเรารู้สึกว่าเรื่องของความสวยอะจะคุยกับใครได้วะนอกจากแบบคนที่สวยอะเราเราทำให้เรารู้ว่าแบบเฮ้ยคนที่สวยไม่ได้มั่นใจตลอดนะเว้ยมันมีช่วงที่แบบกูก็ไม่สวยเหมือนกัน
เออ ดีแล้วแหละมีคนสวยมารายการเราบ้างเพราะปกติพวกเราแบบคิดว่าตัวเองสวยมาตลอดไงนึกว่าสวยกันอยู่แค่สามคนในโลกของเรา
สวยมากจริงๆตอนเรียนเรียนดูรายการของพี่พี่เรียนรู้สึกแบบสวยจังเลย
Packaging มันทำไมนะ
Packaging ของ Eucerin นะคะ ตอนนี้เอ่อทุก product เลยจะเป็น recycled พี อี ที ซึ่งเป็น recycled plastic อะค่ะคือไม่ได้สร้างพลาสติกใหม่
คืออะไร อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างพลาสติกใหม่แค่ไม่กี่เออไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะการ recycle plastic มันต้องแบบมันต้องมีผสมผสานกันเอ่อประมาณ
อ๋อ
เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยของทั้ง product ของเขาอะค่ะ เป็น recycled plastic
อ๋องั้นที่ I ไปดู
ใช่ค่ะ
I ไปดูช่อง you แล้วบอกว่าให้แยกพลาสติกให้ดีทำให้มันไม่สกปรกพอเขาแยกเสร็จอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาก็จะรวมกันเป็น้
ไปทำต่อได
ไป make อย่างนี้ได้
ใช่ค่ะ นี่คือถูก recycle มากค่ะ
สวย
แล้ว
สวย แต่อีข้างหลังอะอะไรก่อนเขาคุยกันเรื่องรีไซเคิล
แล้ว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 
ไม่
กูกำลังจับ
แอบลูบผิวเขา
อ๋อ แบบมีสติ
มึง
คือผิวทุกคนแบบนุ่ม
หน่อย
มึงมึง
มากนะคะ
มึงโฟกัส texture น้องเขาดีจริงๆมึง
ลองใช้กันนะคะ
เออแล้วรบกวนเทียบกับแขนกูที่เป็นแผล
อันนี้แบบ
เฮ้ยทำไมมึงทำอย่างเงี้ยมึงเอามึงชี้ชี้
อีไปมึงเอาแขนมากูปาดได้เลย
มามามา
เนี่ยเก็บแล้วเขาเอารีไซเคิลต่อได้ปะ
คือล้างล้างแล้วก็ไปรีไซเคิลได้ค่ะ
เขาก็ไปรีไซเคิลไง
ตอนนี้มีจุดรับแบบพวกพลาสติกแบบนี้แล้ว
ฉันเป็นคนรักโลกฉันจะไปปล่อยเต่าบ้าง ปวดหัวปะ
ปวดหัวจังหัวปวดหัวจัง
ปวดหัวมาก
สงสารเพื่อนที่สองคนเนาะ